เอาใจวัยรุ่นหน่อยครับสำหรับ Honda Civic FB คันนี้นะครับ จดทะเบียนปี 2012 ครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ แล้วก็บวกกับเกียร์ออโต้ 5 สปีด 141 แรงม้าตามเล่มทะเบียนนะครับรถคันนี้ผมขายตามสภาพครับ รายงานตรงรีวิวชัดเจนแน่นอนครับสำหรับ Honda Civic FB คันนี้ครับ ต่อจาก Civic FD โฉมนางฟ้านะครับโฉมก่อนหน้านั้นก็จะเป็นโฉม FD เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเรื่องภายในเรื่องดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ออกแบบมาได้ดีกว่ารุ่นนั้น แต่ว่าแล้วแต่ความชอบครับในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยจออะไรต่างๆ ก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็จะมีในเรื่องของโหมดการประหยัดโหมดของการขับขี่นะครับเพิ่มเข้ามาในรุ่นของ Civic FB ครับก่อนที่จะไปดูตัวรถคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 168 Channel ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับไป คันนี้จดทะเบียนปี 2012 ครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีครับ เกียร์ออโต้ 5 สปีดนะครับ แรงม้าที่โรงงานเขาเคลมไว้ตามเล่มทะเบียนเนี่ย 141 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ขวัญใจวัยรุ่นครับ อยากจะไปต่อยอดคันนี้เลยนะครับ สีเทาเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยกลับสีมาก่อนนะ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับ จุดเด่นจุดด้อยของคันนี้ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ข้างหน้าเนี่ยออกแบบมาได้สวยมากนะครับ แล้วผมแนะนำนะ ถ้าอยากได้ดูให้มันใหม่กว่านี้นะ ใส่กระจังหน้าตัว Minor Change ของรุ่น Civic FB อ่ะผมก็เปลี่ยนมาเหมือนกันของผมปีเดียวกันเลยนะครับ เป็นรถที่ทนมาก เป็นรถที่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แก้ปัญหาเรื่องลูกปืนล้อมาได้อย่างดีเลย แต่สำหรับ FD นะครับก่อนหน้านี้ลูกปืนล้อชอบดังเพราะล้อมันแบะ นะครับ ลูกปืนล้อหลังเนี่ยข้อด้อยของมันเลยนะครับ แต่ Honda Civic FB นะครับตั้งแต่ที่ผมซื้อป้ายแดงมารุ่นนี้ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลูกปืนล้อเนี่ยยังไม่เปลี่ยนสักครั้งเลยมีแต่เปลี่ยนลูกหมากรถผม 300,000 กว่าโลแล้วอ่ะก็ไม่มีปัญหาเลย FB เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้มากเพราะว่าเทคโนโลยีข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ล้ำมากนะครับสำหรับในยุคนั้น เรามาดูห้องเครื่องของรถคันนี้ครับคันนี้ห้องเครื่องยนต์นะครับก็จะมีหม้อน้ำอลูมิเนียมที่ผมเปลี่ยนเองให้ 1 ใบนะครับของเดิมเนี่ยหม้อน้ำก็หมดอายุตามสภาพแล้วนะครับรายละเอียดจุดด้อยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับคันนี้รหัสเครื่องยนต์บล็อก R ครับ 1,800 cc i-VTEC ครับแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ตีแบรนด์ i-VTEC ข้างบนฝาแล้วนะแต่เป็น i-VTEC อยู่นะครับ Tech เปิดชัดเจนครับ ดึงๆเลยตืดๆเลยนะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับ เกียร์ออโต้ 5 สปีดครับ Honda ส่วนใหญ่นะจะปล่อยออปชันมา 5 สปีดอยู่แล้วสำหรับในเรื่องของเกียร์นะครับ เพราะว่า Toyota เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังมี 4 สปีดอยู่เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆก็เป็น 5 เป็น 7 เป็น 8 หมดแล้วนะครับ แต่คันนี้เกียร์ออโต้ 5 สปีดครับ แรงม้าอยู่ที่ 141 แรงม้าครับ ตามเล่มทะเบียนที่เขาเคลมไว้นะครับ คันนี้ขายตามสภาพครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูจุดด้อยของคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของรอบๆตัวรถก่อนนะครับ คันนี้ออกแบบเอกลักษณ์ไฟท้ายมาให้เป็นรูปตัว C ออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ให้เป็นรูปตัว C ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นรูปตัว C เอาแบบมันได้ดีอยู่แล้วนะครับ Honda เนี่ยชอบมากเลย แต่ถ้าอเมริกานะท้ายตัวนอกนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มี ถ้ามาจอดเทียบกันนะ ผมก็ชอบตัวนี้ ตัวนี้ก็ลงตัวอยู่นะครับ ลงตัวเลยแหละนะครับ Civic เนี่ยเป็นรุ่นที่นั่งสบายขับสนุก รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในอวกาศนะครับ รุ่นนี้เมื่อก่อนอะที่ผมอยากได้นะเมื่อก่อนนะซื้อมาป้ายแดงคันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังติดมืออยู่นะครับ ซื้อมาป้ายแดงขายไม่ลงอยู่แล้ว เป็นรถที่ใช้ดีมากครับ 300,000 โลยังไม่มีปัญหาเลย ดูแลดีครับ รถผมดูแลดีอยู่แล้วนะครับ แต่วิ่งมาเยอะหน่อยคันเก่านะ คันสีขาวรถแฟนผมอะแต่คันนี้เป็นรถที่เอาเข้ามาใหม่นะครับ เอาเข้ามาใหม่ แล้วก็ขายตามสภาพไม่มีเวลาเก็บงานเลยนะครับ สายซิ่งไม่ควรพลาดครับคันนี้ ประตูปิดนุ่มทุกบานอยู่แล้วครับ เพราะว่าโครงสร้างรถอะเดิมนะครับ โครงสร้างรถเดิม Civic เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายขับสนุก ดูสปอร์ต เหมือนนั่งในหลุมอะนั่งในอวกาศนะรุ่นนี้ เหมือนนั่งในอวกาศเลยเพราะว่ามันบวกกับเทคโนโลยีมาในเรื่องของ Eco Mode ขึ้นมาให้เราใช้งานนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูจุดเด่นและจุดด้อยของคันนี้ มาดูจุดเด่นของคันนี้ก่อน คันนี้ก็จะได้เรื่องเทคโนโลยีนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้ ก็เรือนไมล์ก็ออกแบบมาได้สวยนะครับ แล้วก็จะมีจอควบคุมด้วยพวงมาลัยตรงนี้นะครับ กดจอผ่านพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ไมล์เนี่ยก็จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ แต่ Civic FD มันจะมีไมล์เกจวัดความร้อนให้นะครับ แต่ FB ไม่มีนะ รุ่นนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องความร้อนนะ เกจความร้อนจะโชว์เตือนแถวๆนี้นะครับ จะมีไฟขึ้นเลย แต่ว่า FB นะครับ ก็จะมีเกจความร้อนอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเกจวัดน้ำมันครับ เวลาขับเนี่ย ไฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีให้นะครับทำให้เรารู้สึกถึงการขับขี่เรื่องความประหยัดนะครับ แล้วก็จะมีโหมด Econ ตรงนี้นะครับ ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็มันสามารถวัดพวกโหมดเนี่ยครับ โหมดประหยัดโหมดอะไรเงี้ยครับ สามารถเข้าที่ตรงโหมดนี้ได้เลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอะไรเนี่ยครับ สามารถบ่งบอกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เป็นรถที่บวกเทคโนโลยีเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่า FD ก็จะมีแต่ไม่เยอะประมาณนี้นะครับ แต่เนี้ยมันสามารถเข้าโหมดได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นตั้งนาฬิกาอะไรประมาณนี้ครับ ผ่านตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนึงนะครับนี่โอเค แล้วก็ต่อ AUX ได้อะไรได้ปกตินะครับ นี่ AUX อยู่ข้างล่างนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูในเรื่องของความสมบูรณ์ของระบบไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับแต่ภายในนะครับ ภายในเนี่ยทรงมันเหมือนอยู่ในนั่งอยู่ในอวกาศนะครับ มันก็จะมีรอบๆก็คือดีไซน์ของเขานะครับ ก็จะหันมาทางคนขับอำนวยความสะดวกฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ตำหนิคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับพวงมาลัยมีตำหนิอยู่แล้วนะครับ ของการใช้งานเนี่ยปี 2012 นะ เอาจริงๆหน้าจอมันก็เริ่มเลือนลางแล้วเห็นไหม ผมถึงบอกไงว่าอย่าไปดูเรื่องไมล์รถมือ2ในรถเก่านะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเคยเปลี่ยนไมล์มากี่รอบแล้วก็ได้ หรือว่าอาจจะโดนกอมาก่อนจากเต็นท์ก่อนๆหน้านั้นแล้วก็ได้ แต่ ผม confirm เรื่องเกียร์เรื่องเครื่องนะครับ confirm เรื่องเกียร์เรื่องเครื่องผมแนะนำให้ลูกค้าดูตรงนั้นดีกว่าดูจุดด้อยของคันนี้นะครับ จุดด้อยของคันนี้ก็คือไร้คานมาบางๆนะครับเคยไร้คานมานะแต่รถไม่เคยชนหนักนะครับโครงสร้างหลักฝั่งเนี้ย เห็นไหมครับโครงสร้างหลักเดิมนะเอาจริงๆนะครับนี่ครับ อันนี้เบ้าหัวโช้คเดิมนะครับเบ้าหัวโช้คเดิมเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเม็ดสปอตยังอยู่ครบแต่ว่าคานเนี่ยเคยไล่มานะครับนี่ คานเคยไล่มานะไล่มาแต่โครงสร้างหลักพวกเบ้าโช้คอะไรเงี้ยเดิมนะครับเนี่ยครับ ถ้ารถหนักผมก็ไม่อยากจะเอาเข้ามาเหมือนกัน นะครับแต่โครงสร้างเดิมนะเอาไปต่อยอดนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสนะถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับเอาไปต่อยอดก็คือ ทำสีใหม่ ทำซิ่งกับสีนะครับผมขายอยู่ที่ 198,000 บาทห่างจาก Big Bike X Max ราคาห่างอยู่ไม่กี่หมื่นก็ได้ขับ FB หล่อๆนี่ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับหน้าฝนต้อนรับหน้าฝนเลยนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วโปรเจคเตอร์ด้วยนะ Honda เขาให้ออปชั่นมาเยอะพอสมควรนะครับแต่สำหรับ Toyota นะครับก็ให้มาน้อยกว่าแน่นอนอยู่แล้วออกห้างก็เกือบล้านนะครับออกห้าง 800,000 กว่าบาทนะรุ่นนี้นะครับเกือบล้าน แล้วตำหนินะครับกันชนหน้า สีประมาณ 70% มาดูด้านซ้ายของตัวรถคันนี้ครับคันนี้เดี๋ยวเอาความรวดเร็วสักนิดนึงนะครับกล้องน็อกนะครับดึงไว้รอเลยนะครับสี่ข้างอันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดสปอตเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับแผงประตูสวยนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยก็มีบ้างนะครับมาดูด้านขวาของตัวรถครับเอาความรวดเร็วสักนิดหนึ่งฝนจะตกละ นะครับด้านขวานะครับเม็ดสปอตเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่เสาเดิมจากโรงงานนะครับสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับร่องรอยการใช้งานก็มีบ้างนะครับคันนี้ไม่ได้ทำสปานะขายตามสภาพนะครับ นี่ข้างในก็แผงประตูก็ประมาณนี้ครับมายังไงขายอย่างนั้นเลยคันนี้มาก็สวยๆนะก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้สำหรับขวัญใจวัยรุ่นเอาไปต่อยอดครับคันนี้นี่ครับเม็ดพอตเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดสปอตเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับเนื้อสีเนี่ย เตี้ยกว่าเนื้อสติกเกอร์นะติ๊กเกอร์เนี่ยของเดิมจากโรงงานนะครับบานพับเดิมจากโรงงานทั้งหมด นี่นะครับบานพับเดิมแล้วก็จะมีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะครับไม่รู้ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรนะครับ นี่ของเดิมนะครับสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับมีร่องรอยการขึ้นลงนะครับ นี่ครับเม็ดสปอตเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับเดี๋ยวผม test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับมาดูด้านหลังก่อนดีกว่านะครับเพื่อความรวดเร็วสักนิดหนึ่งครับด้านซ้ายของตัวรถครับนี่ครับรอยต่อเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดสปอตเดิมจากโรงงานนี่ครับรถไม่มีหนักนะ มีแต่ข้างหน้านั่นแหละครับที่ผมรายงานนะครับนี่ครับ เม็ดสปอตเดิมจากโรงงานรอยต่อเดิมจากโรงงานนี่ครับพับเดิมจากโรงงานไม่มีการตัดต่อหรือเจียแต่งนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับสำหรับด้านหลังนะครับอุปกรณ์ยังอยู่นะครับแต่ตรงนี้หายไปนะครับแม่แรงยังอยู่นะยางอะไหล่ยังอยู่นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีนึงนะครับสำหรับด้านหลังนะครับโฟมอะไรก็ยังอยู่นะรถไม่เคยติดแก๊สครับนะครับไม่มีชนท้ายหนักนะอันนี้ของเดิมนะครับของเดิมเลยก็จะมีฝุ่นนะครับร่องรอยการใช้งานเพราะว่ารถไม่ได้ทำสปาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ นี่ครับฝาท้ายปิดนุ่มนะครับรถไม่มีชนท้ายนะสำหรับล้อแม็กนะครับก็มาพร้อมกับล้อแม็ก17 นิ้วครับเบอร์ยาง215 45 R17 นะครับนี่ ล้อก็จะเป็นล้อน้ำตาลอย่างนี้เลยนะครับให้ไปแบบนี้เลยสำหรับการซื้อขายรถนะครับมาไม่ต้องเสียเวลานะครับผมรายงานทุกจุดนะครับก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวทักไลน์แล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายรูป add ไลน์กันได้เลยนะครับก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับชายล่างน่าจะโดนฟุตบาทหรืออะไรนะครับไม่แน่ใจนะแล้วก็รถมีเคยเฉี่ยวตรงนี้แหละนะครับ สีโดยรวมนะครับประมาณ 70% นะครับ 70% เลยนะครับรอบคันเนี่ยแล้วก็จะมาพร้อมกับท่อนะครับท่อก็จะเป็นท่อ JTC นะ นี่ท่อ JTC แบรนด์ของ JTC ก็รู้อยู่แล้วนะครับนุ่มๆเพราะๆนะครับสายซิ่ง ก็เอาไปใช้งานนะครับ 198,000 บาทครับนะครับเดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าให้ดูนะครับมีไร้คานนะครับมีไร้คานแต่รถไม่มีหนักนะครับตามที่ผมรายงานเลยนะครับสำหรับด้านหน้าก็ออกแบบดีไซน์อย่างที่ผมบอกนะครับ Honda เนี่ยดีไซน์มาได้ดีมากเดี๋ยวผมพามาลอง test เรื่องระบบไฟฟ้ากันครับเดี๋ยวผมพามาลอง test เรื่องระบบไฟฟ้ากันครับคันนี้เครื่องยนต์ดีนะครับเครื่องยนต์ดีแน่นอนเสียงท่อนุ่มๆนะครับคันนี้ เปิดแอร์ก่อนคันนี้ผมเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมขับไปเติมน้ำยาแอร์ให้นะครับพวงมาลัย power นะครับรุ่นนี้ มันจะเป็น power ไฟฟ้านะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวจะมีไฟเครื่องโชว์นะครับโชว์บ้างไม่โชว์บ้างเพราะว่าผมเปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์ไปนะครับแล้วก็จะมีไฟแอร์แบ็กโชว์นะครับคันนี้แต่ไม่ดัง คันนี้แต่ไม่ดังนะก็ไปแก้ไขเอานิดนึงนะครับแต่ไม่ดังแล้วก็คันนี้ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับภายในก็ มีจอซีดนิดนึงนะครับ ตาเร่งดีนะครับอันนี้ไฟเบรกมือนะครับเบรกมือก็จะมีร่องรอยการใช้งานหน่อยนะครับไมล์คันนี้นะครับผมเห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาสดๆกัน ไมล์170,000 กิโลนะครับบวกลบนะครับแอร์เย็นนะครับคอมแอร์ไม่ดังระบบไฟติดหมดนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ดีครับ Honda ไม่ค่อยเสียหรอกเนี่ยด้านขวา ขึ้นลงสะดวกนะครับ นี่ ขึ้นลงสะดวกนะครับ โอเค ไปเร็วกันสักนิดนึงนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับ โอเค แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้านะครับด้านซ้ายนะครับขึ้นลงซ้ายขวาใช้งานได้นะครับเนี่ย ขึ้นลงซ้ายขวา โอเคใช้งานได้ครบนะครับด้านขวานะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ นี่ครับขึ้นลงซ้ายขวาใช้งานได้ครบนะครับ อันนี้เครื่องดีอัตราเร่งดีเกียร์ดีครับไม่ต้องห่วงครับเกียร์ดีเลยนะครับ เกียร์ออโต้ใช้งานได้นะครับ ใส่แล้ววิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาลอง Civic FB คันนี้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องสักนิดนึงครับ เมื่อกี้กล้องมันน็อกไปแล้วนะครับ มันร้อน อากาศร้อนด้วยข้างนอก นี่พามาลองขับกันนะครับ คันนี้ก็จะมีmultifunction ที่พวงมาลัยข้างเดียวนะครับ เป็นรุ่นข้างเดียวนะ เพราะว่าไม่ใช่รุ่นท็อปสุดนะครับ ท็อปสุดก็จะมีcruise control นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เหมาะสมกับ 140 แรงม้าอยู่นะครับ เครื่องยนต์บล็อก R เครื่องยนต์ 1,800 cc i-VTEC นี่ครับ เกียร์เปลี่ยนปกติครับ พามาลองขับนิดนึง เสียงท่อนุ่มๆครับ เสียงท่อนุ่มๆเลย เป็นรถที่ขับดีมากนะครับ เกียร์ตอบสนองได้ดีครับ ปัญหาความร้อนไม่มีครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงนะ พามาลองสักหน่อย เนี่ย130ขับมือเดียวด้วย แป๊บๆอ่ะ อันตรายครับ เดี๋ยวผมพาลองแค่นี้นะครับ ปัญหาความร้อนไม่มีครับ ผมมีบริการขับส่งด้วยนะครับ ผมจะไม่มีสไลด์ส่ง test รถไปในตัวนะครับสำหรับ Honda Civic ขับดีแน่นอน มันเป็นรถที่นั่งสบายนะครับ แล้วก็feeling ในการขับเนี่ยโคตรโอเคเลย ไม่กระด้างนะครับ เป็นสปริงแต่งนะ ผมไม่แน่ใจว่าสปริงของอะไร feel ดีนะครับนี่ครับ แตกต่างจาก Civic FD โฉมนางฟ้าก็คือมันเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ นี่แล้วก็จะมีโหมด Econ อะไรเงี้ยครับ โหมดแบบประหยัดนะครับ ใครชอบประหยัดก็ใช้แบบประหยัดไป ผมรายงานตรงครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ คันนี้มีไร้คานแค่หน่อยเดียวนะครับ ไม่มีชนหนักแบบจนโครงสร้างหลักบิดเสียหายอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เป็นรถที่ขับดีสำหรับขวัญใจวัยรุ่นนะ จ่ายแสนกว่าก็ได้ขับ Civic FB แล้ว กด kick down แซงได้เลย เนี่ยฮะโอเค พอ จบคลิป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Civic FB คันนี้ครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2012 ครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,800 cc i-VTEC บวกกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับสำหรับ Honda เนี่ยเกียร์ 5 สปีดอยู่แล้ว แรงม้าที่โรงงานเขาเคลมไว้ 141 แรงม้าตามเล่มทะเบียนที่เขาให้มานะครับ จากโรงงานเลย standard นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 198,000 บาทเท่านั้นครับ ได้ขับ Civic FB หล่อๆ เลย เอาไปต่อยอดนะครับ กับสีก็ได้นะครับ คันนี้เป็นสีเทาเดิมจากโรงงานด้วยสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ โครงสร้างหลักเดิมแน่นอนครับ ผมการันตีครับ ไม่มีชนหนักจนโครงสร้างหลักเสียหายแน่นอน แต่ว่ามีแปะหน้าอย่างที่ผมรายงานนั่นแหละครับนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ